อุ้ยพี่น้องเอ้ยมาครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งวัตถุดิบสิมาพาพี่พาน้องกินกันครับมื้อนี้อุ้ยสดๆนี่เบิ่งนะกุ้งแม่น้ำครับเดี๋ยวสิเทเบิ่งเป็นๆเลยเมื่อกี้ผ่านตลาดสดบางปะกงครับนี่ครับซื้อมาโลหนึ่งอุ้ยที่แรกเขาเจ้าว่าสินอกน้ำแข็งให้อันนี้บ่มีอันนี้ใส่ก็เลยบ่มีกล่องโฟมใส่นี่ครับขับรถมาชลบุรีก็ใส่เวลาประมาณสัก 45 นาทีอุ้ยเบิ่งพี่น้องเด้อพุ่นน่ะนี่ครับอันนี้ครับสดๆกันเลยทีเดียวครับ
บ่ตายเฮ็ดจั่งใดสิได้กิน
ฮอก็คีบขึ้นจากน้ำเมื่อกี้ครับมันลอยลงเดงลงเดงอยู่อุ้ยดีดบับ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 อยู่เนาะกินดิบซะเพียงเหรอ
โอ้ย
<laughs> นี่นะครับกุ้งมังกร
อันนี้ตายแล้ว
โลละ170ครับนี่ถ้า200มันจะเป็นกุ้งไข่กุ้งตัวเมียนะครับเขาได้เอาตัวกุ้งตัวผู้นะครับกุ้งไข่มันย่านมันเลี่ยนเนาะนี่ครับโอ้
ได้หลายอยู่เด้โลหนึ่ง
ประมาณสักจักโตแล้วนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ประมาณ15ตัวพี่น้องโอ้มาเอาลองไปย่างซะก่อนเนาะ
12ตัว
ลองไปย่างมึงนี่ครับมื้อนี้แม่บ้านนะครับครัว Zap jingๆครับ Zap jingๆเนาะช่องเพิ่นเนาะทาง YouTube <laughs> แม่ครัวซื้อตุกกี้ครับมื้อนี้จะมาย่างกุ้งสู้พี่สู้น้องกินนะครับวันนี้เราก็ไปธุระเพิ่งมานะครับกลับมาก็ซื้อกุ้งมากินแลงครับนี่มา นี่ครับตั้งเตาเรียบร้อยครับเอามาครับมาเนี่ยเข้าสู่วิธีการย่างครับไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อไฟแก่เนี่ยมันสิไหม้หนวดมันสิไหม้ครับย่างแซ่บเลยนี่หนวดมันนี่อุ้ยเบิ่งพี่น้อง
กล้ามมัน
<laughs> กล้ามมันเปลี่ยนสีครับโอ้กันปล่อยเลี้ยงมันใหญ่โดนกว่านี้น่าสิตัวใหญ่เนาะสิบ่ซ้ำแขนพุ่นตินะครับกล้ามเปลี่ยนสีจากสีฟ้านี่ครับไฟอ่อนๆใจเย็นเด้อใจร้อนเนี่ยมันสิไหม้ก่อน
สีเล็บ อ่ะ
นะครับใส่ไฟอ่อนๆใจเย็นไปพลิกไปครับนี่โอ้ยคักคักคักพี่แล้วอย่างเดียวพี่น้องเหลืองอุ้ยหุยดีๆเอา
สุกแล้วมั้งเนี่ย
สุกแล้วมั้งเอาละเอาละนี่นะพ่อหอมปากหอมคอมันว่า
อึบอึบโอ้ยยังสิมาขีบอยู่เอ้ยมา
บ่ทันตายดิโอ้นี่ครับ หุยหุยดีดี อึ๊บโอ้ ตัวใหญ่เนี่ยเนาะ เบิ่ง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 ครับ เบิ่งกามมัน
ก็มันยาวกว่าจานอีก
โอ้เหลืองหุย สุกแล้วสุกแล้วบัดนี้ ชุดสุดท้ายพอดีครับไอ้
เดี๋ยวอันนี้หน่อยนึง
โอ้ <laughs> หอมใหม่บ่เกือบสิใหม่
ใหม่ๆแล้วมันยังหอม
หอมกาบเนาะหุยหุยรส สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับพี่ป้านานะครับมาวันนี้ครับ จะพากินกุ้งมังกรเผาครับนี่ครับกุ้งใหญ่เผาเนาะอุ้ยนี่ครับเชฟตุกจี เป็นคนเฮ็ดสู้กินคือเก่านะครับอ่ะมาวันนี้ครับ บอหลายใหญ่หางครับกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับเผาเรียบร้อยแล้วก็กินกับผักครับ ผักแกมเฮาสลัดผักซี่หอม
แล้วก็มีแคบหมู
ครับ แคบหมูสูตรพิเศษสูตรเด็ดของเราครับเมืองที่ซิมแคบหมูเมืองก่อน ไหน
อร่อย
มาครับ เปิดฉากกันเลยปึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยว
ว้าว
ให้ลูกสาวซิมก่อน เดี๋ยว เอาดูดิ เป็นไงบ้างเอาจิ้มก่อนจิ้มก่อนจึ๊บ นี่ครับเดี๋ยวกรรไกรเนาะ ครับ นี่ครับเดี๋ยวแผ่ออกเด้อเห็นเด้อวิธีกินมันบ่ยากครับ ถ้าเฮาเบียวนี่มันสิบ่เข้าขี้ปานใดนี่ครับ ปึ๊บ ครับ ปึ๊บโอ้ได้แล้วเอ้า นี่น้องคำแรก นี่ครับ เดี๋ยวพ่อทำให้ หัวมันบ้างไปก่อน สดๆวิธีทำ หลายๆคนเบิ่งไปแล้วนะครับ ยังกุ้งยังสดๆอยู่เนาะซื้อมาใหม่ๆเนื้อหวานครับ ปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้พี่น้องเบิ่งนะ ปึ๊บ เบิ่งครับ ฉ่ำๆเนื้อฉ่ำๆเต็มๆเนื้อเน้นๆครับ นี่ครับ อ่ะลูกสาว มึงที่จิ้มป้อนลูกสาวกันป้อนเองหรือว่ากินเอง
กินเอง
อ่ะมาลูกอ่ะ จุ๊บอ่ะ หนึ่งสอง โอ้คิดฮอดพ่อฮอดแม่ทั้งบ้านเลยเนาะ มาครับลองเบิ่งหัวมันโอ้มีฮอดกล้ามเลยเนี่ยกล้ามใหญ่ครับ เคยเห็นกล้ามกุ้งไหมลูก
เคยเห็น
โอ้ยกล้ามมันกินได้เดี๋ยวกินทีหลังเนาะ เดี๋ยวจะพาเซาะหัวพี่น้อง ลึบ โอ้น้ำอ่ะวางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อน ปึ๊บวางไว้ข้างๆก็ได้นะ นี่ครับ โอ้ มันใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตบาดคำ นะครับ โอ้กินยาก คลิปนี้กินยากแน่จังหน่อยนะครับคลิปนี้เอาปึ๊บ
อันนี้เอาใส่เปลือก เอาใส่เปลือก
ผักครับ
ก้ามกุ้งมันจะแหลมๆ
กล้ามกุ้งจะแหลมนิดนึง
แล้วก็กุ้งต้องมีออกซิเจน
ใช่ ลูกสาวเอาตัวไหน เลือกก่อน เอาตัวไหนหรือเนาะ
เอาตัวนี้
ตุ้ยๆตรงนี้ก่อน เป็นไงลูกบอกผู้ชมดิ
อร่อย
สะใจครับ โอ้ สดๆเนาะ นี่ครับ ใส่ในที่เป็นไอ้นั่นมันนะครับเอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อ่ะ ฝากพี่ตอนน้องเด้อ
หน่อย
ไง ท่านผู้ชม
อร่อย
นี่ครับผัก มีข้าววะมีข้าวมาไหมลูก มีข้าวจะ คัน บ่กินข้าวมันกะสิบ่อยู่ท้องเนาะ กินข้าวครับ แล้วคงจะบ่คือ กินกับผักกับแกล้มดีกว่า ออกกันครับ ผัก
แคบหมู
แคบหมูเราก็อร่อยเหมือนกันเนาะ ครับ เห็นดำๆนี่บนอย่างเนี้ย ไม่ใช่อะไรนะครับ มันเป็น คราบของกุ้งนะครับ คราบของกุ้ง
ใช่
เอาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ วิธีลัดเนาะ คันแกะออก บางคนก็ว่า เอ้ย บ่มีกรรไกร แกะบ่นะ ได้อยู่ครับ แต่เสียเวลาจักหน่อยนะครับ นี่เนาะ อึ๊บ นี่ อ่ะ จุ่มปุ๊เลย จุ่มปุ๊เลย
หนูชอบมีตรงนี้
หนูชอบเนื้อ แต่พ่อชอบหัว วางก่อน นี่ครับ
แม่ก็ชอบหัวนะ
นี่ครับ
หนูก็ชอบไขมัน
จิบ อ่ะ ลองเหมือนกันนะ นี่ครับ ลองตวงครับ มันกับอะไร มันเป็นตำ มันไก่คำหรอ บ่มีเฮียนแม่ซ่านบ่ ครับ แกมผักจักกันหน่อย เป็นไงบ้าง
อร่อย
<laughs> ชอบไหม
ชอบ
กุ้งสดๆ แล้วซื้อมาจากตลาดบางปะกง
ตลาดลาว
ตลาดลาวครับ เคยไปบ่พี่น้อง เป็นไงบ้าง กินหมดไหม เอาวางเลย วาง มีจานบ้างครับ แกกลับมาใส่ เบิ่งครับ
พ่อกินปลาดาวไหม
<laughs> มีปลาดาวมาจากไหน ไหนท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับปลาดาว <laughs> เยลลี่ปลาดาว <laughs> ของเล่นหนูล่ะ โอ้ อากาศสีเย็นจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ครึ้มๆ วานฝนสิตก กินอยู่ใต้บ้านพักครูเนาะ
แล้วก็มีกระบองเพชรด้วย
ข้างหลัง ฉากข้างหลังกับต้นกระบองเพชรครับ นี่กีตาร์ เอามาเพราะเป็นสีสัน เป็นแบ็คกราวด์ครับ เดี๋ยวว่างๆ สิเล่นสู่ฟังเนาะ พี่น้องเนาะ กีตาร์สวยประสัน เมนูกินง่ายครับ ไม่ยากเขา
ง่าย
ป้อนลูกก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวผมสิลองแกะเบิ่งเด้อ นี่ครับ ตรงนี้กล้ามมัน เนี่ยวิธีถอดมัน นี่ครับตัดจักหน่อย นะครับ อย่าเพิ่งเล่นหรอกเรากินก่อนเนาะ อึ๊บ โอ้ยมันแห้งบดครับ โอ้ย โอ้ย
พ่อกินขามันด้วย
มันไม่ออกไงพ่อนี่ครับ นี่ อันนี้แซ่บด้วยนี่ตัวแซ่บมันเลยนี่อ่ะ <laughs> ต้องแทะครับ
หนูจะกินไข่กุ้ง
นะครับ ตัวนี้คือสีหนุ่มๆน้อยเนาะ อย่าเพิ่งดีหรอกมาเอามากินก่อนครับ เอามากินก่อนแล้ว ซ้ำกระยาเด็กหน่อย <laughs> สนสักหน่อย นี่ครับ เอา ปึ๊บ
พอ
ใส่ผักหน่อยไหม
เผ็ด
ปึ๊บ หัวมัน ข้างในครับนี่ครับบางตัวสีไข่แน่หน่อย ครับบางตัวสีไข่แน่หน่อยนี่ นี่ กินตรงนี้ไหม อย่าดีดลูกอย่าดีดอย่าเพิ่งดีดอย่าเพิ่งดีดนะ
ไม่
นี่ตรงนี้อร่อยนะ ไม่กินล่ะนี่ สวยจังสีเลย
ถ้ากินปลาดาวสีเขียว
<coughs> พอไป <coughs> น้ำจิ้มลงคอ เดี๋ยวค่อยกินหรอกเดี๋ยวค่อยกิน ของหวานต้องกินตบท้าย ยำกันได้เล็กหน่อย วันนี้หนูไปไหนมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ไปวัด
วัดไหนลูก พาเด็กหน่อยไปเที่ยววัดหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร
แปดริ้วนะครับ
แล้วก็ซื้อเยลลี่อันนี้มา ตอนแรกมันเยอะแต่หนูกินเยอะมากเลย
ขากลับไปเลยแวะตลาดทางผ่านพอดี อุ้ยกามมันยาวเนาะใหญ่นะพี่ไหม ขอเอาออกกันนะเดี๋ยวกินที่หลัง นี่ครับ ลองดูสิ ยำ หัวกินได้ครับ
หัวข้าวกินกุ้ง
ครับปู่ <laughs> ปู่ไปออกกำลังกายแล้ว <laughs> เดี๋ยวหนูตามไป บอก นี่ครับ โอ้ย เบิ่งตอนนี้พี่น้อง เอา บิ๊กบึ้ม หนึ่ง สอง ปึ๊บ เอาไม่เอาเหรอ เอาเหรอ พ่อกินก่อน เดี๋ยวกินทีหลัง
โอ้ย เจ็บ
กุ้งมันสดอะเนาะ เนื้อมันหวาน กุ้งมันนี่มั้ง เขาไปแช่น้ำปลาไหม ทำแช่น้ำปลาได้ไหม ว่าไหนเนาะ เอาสักตัว สักตัวนะพี่น้องนะ คุณ ขออนุญาตบาดคำ อึ๊บ นี่ครับ อึ๊บ เนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นนี่ดีทุกตัวเลย
ถ้า
นี่ครับ แกะดีๆเนาะ แน่นจังซี่เอาไปลาบบ่
อันนี้เป็น
พี่น้อง
ก้ามกุ้งมันจะเป็นตรงก้ามกุ้งตรงนี้มันจะเป็นไม้ เพราะว่า
ไม่เผ็ด นิดเดียว ผัก
ตัวนี้ไหม้ค่ะทุกคน
ลองมึง หัวมันบ่เนี่ย
พ่อเอา
ลองมาก่อนแล้ว นี่ครับ มันต้องกินมันสิเด้ คันหัวมัน คันซอยออกมันสิบ่นั่นปานใด นะ
มีน้ำจิ้มมาใหม่
น้ำจิ้มอีกถ้วยหนึ่งครับ เอามาสองถ้วย เอาอีกไหม เอาอีกสักตัวไหม อ๋อ ก็ทำให้ตัวนี้
เดี๋ยว
หนูหนีบเองเหรอ อ่ะ ลองดูนะ อ่ะ พ่อจะจับฮะ มีแรงไหมเนี่ย เดี๋ยวพ่อจับสองมือ เบาๆ ลูก ไม่ต้องรีบ ฮึบ อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว อ่ะ บิอย่างนี้นะ บิพะนะ <laughs> นี่ฮะ แบบนี้นะ ปึ๊บ อุ้ย มันตัวนี้ครับ
อร่อย
เนี่ย จับตรงนี้นะ อ่ะ ยึบ
ตอนนั้นหนูกินเกือบ 100 ตัวค่ะ
อ๋อ ที่หมูกระทะนะ มันมีร้านหมูกระทะครับ
กุ้ง
เนี่ยกุ้งแบบเนี้ย
กิน
สดๆเลยเขาไปลอยไปอยู่
กุ้ง หนูกินกุ้งเผากับพี่เสือแล้วหนูเกือบกินตั้ง 100 ตัว
เก่งอะ คือขี้คุยเด้ <laughs> อ้าว ลองมึงไข่ๆ แก้เลี่ยน แก้เลี่ยน ขออภัยหลายๆครับ <laughs> สิหกจังหน่อยนะ กินแล้ว ช่วยหน่อยไหม กิจกรรมครอบครัวยามแลงนะครับ กินข้าวร่วมกันเนาะ ขออนุญาต เบียร์หลายๆ เดี๋ยวค่อยแทะนำก้น นี่เฮา เอาอีกจักหัวครับ อีกจักหัว พี่น้องเอ้ย ฮึบ ตัวนี้มีไข่ตัวไหนไหม นี่ครับ
อุ๊ย
เนี่ย เจ้าฟาร์มเนี่ย
พ่อ
โอเคครับ เดี๋ยว คำกินกุ้งเที่ยนี้กะขอเบรกไปซะก่อนเนาะ
ถ้าใครอยากให้กินอีกก็
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะครับ สำหรับแลงนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ฝากพี่เป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องนะครับ หนุ่มสาวโรงงาน พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮา ที่กำลังเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ พืชไร่นาปงนาปังนะครับ ตอนนี้ก็
คนก็เอาไปทำได้
ก็ให้โชคดีนะครับ สู้ไปสักคึดหนึ่งนะครับ อีกสักกลางปีนี้ปีหน้าก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้
เมนูนี้ก็อร่อยมากเลย
ก็ขอเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ ทั้งอยู่ทางบ้านและอยู่ทำงานอยู่แถวๆชลบุรีนะครับ ทุกๆนิคมอมตะนะครับ กะเทปนี้ครับ ครูตั๋วกับน้องมีสุขครับ
สองแบบ มันมีกุ้งล็อบสเตอร์กับกุ้งมังกร
อ๋อ โอเค อันนี้เป็นกุ้งอะไร
กุ้งล็อบสเตอร์
โอเคครับ สำหรับเทปนี้ครูตั๋วกับน้องมีสุขกับแม่ตุ๊กกี้ครับ ขอลาตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าว่าจะเป็นยังนั่นก็ติดตามนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครูตั๋วนำเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีนะ
บ๊ายบาย
ตัวเองกินหรือยัง
เอาไป เอาไป หนูไม่กิน เอาไป